นายธีรศักดิ์ทองมาศหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าตามที่ได้เกิดหลุมยุบในพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันของนางอภิญญาหนูชูชาวบ้านหมู่สิบตำบลพรุเตียวอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่เมื่อค่ำคืนวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ได้ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสี่สุราษฎร์ธานีในอำเภอเขาพนมรวมไปถึงเจ้าของพื้นที่ร่วมกันเข้าตรวจสอบหลุมยุบดังกล่าวนะคะลักษณะหลุมเป็นวงกลมขนาดกว้าง สิบแปด เมตรลึก สิบ เมตรมีรอยร้าวเกิดขึ้นในจุดใกล้เคียงรัศมีจากจุดศูนย์กลางบ่อออกไปราว ห้าสิบ เมตรในเบื้องต้นข้อมูลทางธรณีวิทยาพบว่าไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวจังหวัดกระบี่ค่ะแต่เกิดจากธรรมชาติเนื่องจากใต้ดินมีโพรงและน้ำลอดผ่านพัดพาตะกอนทรายออกไปพอเกิดฝนตกสะสมจึงเกิดการยุบตัวและเกิดรอยร้าวทั่วบริเวณหลุมดังกล่าวยังสามารถยุบตัวลงได้อีกตามรอยร้าวของดินนะคะหากว่ามีฝนตกเพิ่มคาดว่าอย่างน้อยที่สุดหลุมจะเริ่มคงตัวในเวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะแต่ก็อาจมีความเสี่ยงในการยุบต่อไปได้นานอีกถึงหนึ่งปีอย่างไรก็ตามพื้นที่ดังกล่าวเคยเกิดลักษณะดินยุบตัวแบบนี้มาแล้วเพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำทางสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสี่จะนำเครื่องมือมาตรวจสแกนชั้นดินนะคะอีกครั้งหนึ่งระหว่างนี้ก็จะมีการทำป้ายเตือนป้องกันเขตพื้นที่และแจ้งเน้นย้ำเตือนประชาชนห้ามเข้าใกล้บริเวณดังกล่าวและสังเกตแนวโน้มการขยายตัวของหลุมถ้ามีฝนตกเพิ่มในพื้นที่ในอนาคตหากไม่มีการทรุดตัวเพิ่มอาจใช้ประโยชน์ในการทำเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ใช้ด้านการเกษตรได้หรืออาจจะใช้วัสดุอย่างเช่นลูกรังหินคลุกมาถมบริเวณหลุมที่ยุบต่อไปค่ะ